สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาสนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรายการ tour ยุโรปแอลโดยการบินไทยกันนะครับ เป็นรายการที่เที่ยวประเทศเยอรมัน Austria และก็ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สิบ วัน เที่ยวแบบสบายๆนะครับ เดินทางโดยการบินไทยบินตรงนะจากกรุงเทพไปที่มิวนิกนะครับ เราลงเครื่องนะฮะกันที่มิวนิกในช่วงเช้านะประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ จากนั้นเราจะแวะไปเที่ยวที่มหาวิหารเอทัลนะฮะ เป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ของประเทศ Germany เลยนะครับ ในสไตล์แบบโรมาเนสสวยงามมากๆนะฮะเข้าชมด้านในก็จะมีการปรุงแต่งในสไตล์แบบบาร็อกเรเนซองส์ผสมกันหลากหลายจริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองโอบรามาเกานะฮะเป็นเมืองที่ใช้จัดงาน Passion Play ทุก สิบ ปีนะฮะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระคริสต์นะของศาสนาคริสต์เขานะครับทุกบ้านนะจะมีการวาดรูปสีสันสวยงามมากๆเลยนะฮะอยู่ตามฝาผนังตัวบ้านนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกอะไรต่างๆ ขายน่ารักมากๆนะครับจากนั้นนะฮะเราจะเดินทางไปทานอาหารเที่ยงกันบริเวณริมทะเลสาบปรินซ์อัมชิมซีนะครับซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะฮะทางทิศตะวันออกของประเทศ Germany นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะจะนำทุกท่านลงเรือนะครับเพื่อจะนั่งเรือไปขึ้นฝั่งที่เกาะชิมซีเนี่ยนะฮะเป็นที่ตั้งของตัวปราสาทที่สวยงามมากๆนะครับพระราชวังแห่งนี้เนี่ยนะครับสร้างในสมัยของกษัตริย์ลุดวิกที่ สอง แห่งราชวงศ์บาวาเรียนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้ความยิ่งใหญ่กับพระราชวังแวร์ซายเลยนะครับเราเข้าชมด้านในนะครับของพระราชวังแฮเลนชิมเซนะฮะทุกท่านจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนเพราะเป็นพระราชวังในสไตล์บาร็อกที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ Germany นะครับจากนั้นเนี่ยนะเราจะเดินทางอีกสักแป๊บหนึ่งนะไปถึงที่เมืองเบอร์เชสการ์เดนนะครับเมืองเบอร์เชสการ์เดนเนี่ยนะเป็นเมืองที่อยู่ในอ้อมกอดของภูเขาเลยนะของเทือกเขาเยอรมันแอลนะครับนะแล้วก็ในเมืองเบอร์เชสการ์เดนเนี่ยจะมียอดเขาอยู่ สอง ยอดนะที่ชื่อว่ายอดเขาวอสแมนนะเป็นยอดเขาที่แปลกมากๆ เพราะว่าเขาจะมี สอง แง่งที่เชื่อมต่อหันหน้าเข้าหากันนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเบอร์เชสการ์เดนนะครับเราพักกันที่เมืองเบอร์เชสการ์เดนหนึ่งคืนนะครับในช่วงเช้านะฮะก็จะนำทุกท่านนะชมวิวทิวทัศน์ในตัวเมืองเบอร์เชสการ์เดนนะฮะเสร็จเรียบร้อยก็จะไปที่ทะเลสาบโคนิกหรือทะเลสาบกษัตริย์นะครับทะเลสาบนี้เนี่ยเป็นทะเลสาบที่น้ำใสไหลเย็นมากๆนะฮะเห็นตัวปลาเลยนะครับเราจะลงเรือที่นี่นะฮะเพื่อจะไปขึ้นฝั่งในบริเวณโบสถ์บาโทโลมิวนะฮะเป็นโบสถ์ในสไตล์แบบหัวหอมเลยนะฮะแล้วโบสถ์แห่งนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถเข้าไปทางรถได้นะครับทุกท่านจะต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไปเที่ยวที่โบสถ์บาโทโลมิวนะครับล่องชมความงามของทะเลสาบกษัตริย์และที่สำคัญคือบริเวณตัวเมืองโคนิกเนี่ยมีร้านค้าน่ารักมากๆเลยหลายร้านนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะนำทุกท่านนะเดินทางไปที่เมืองซอลส์เบิร์กนะฮะเมืองซอลส์เบิร์กเป็นเมืองหลักเมืองเอกของแคว้นซอลส์เบิร์กนะครับเมืองนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของอามาดิอุสโมซาร์ทนะครับและที่สำคัญคือในถนน Walking Street เนี่ยมีร้านค้าเยอะแยะมากมาย มีร้านขนม ร้านช็อกโกแลต ร้านกาแฟนะครับร้านสินค้าแบรนด์เนม มีสวนมิราเบลที่ท่านไปเดินเที่ยวถ่ายภาพนะครับตัวสะพานที่ใช้ข้ามแม่น้ำซอลส์นะฮะก็สวยงามมากๆที่สำคัญนะฮะก็คือว่าจะนำทุกท่านนั่งลิฟต์ขึ้นไปจุดชมวิวสูงสุดของตัวเมืองซอลส์เบิร์กด้วยนะฮะซึ่งเป็นที่ตั้งของโฮเฮนซอลส์เบิร์กหรือว่าป้อมปราการแห่งแคว้นซอลส์เบิร์กนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของเมืองซอลส์เบิร์กเลยก็ว่าได้นะครับเราพักกันที่เมืองซอลส์เบิร์กหนึ่งคืนนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะครับจะนำทุกท่านไปเที่ยวริมทะเลสาบวูฟกังนะครับซึ่งจะมีตัวเมืองที่ชื่อว่าเซนต์กิลเกนนะฮะเมืองนี้น่ารักนะครับมีบ้านเก่าเยอะแยะมากมายและที่สำคัญเป็นบ้านเกิดของคุณแม่ของโมซาร์ทด้วยสำหรับเมืองเซนต์กิลเกนนะครับเดินเล่นที่นั่นสักครู่หนึ่งจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ เมืองฮาลสตัดนะฮะเราจะพักกันที่ฮาลสตัดหนึ่งคืนนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ยนะฮะมีโปรแกรมที่ท่านนั่งรถ funicular นะครับเป็นรถรางขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนะของตัวเมืองฮาลสตัดเพื่อจะเข้าไปเที่ยวชมด้านในเหมืองเกลือครับเพราะในแคว้นของซอลส์เบิร์กเนี่ยนะฮะแล้วก็ซาวแกมากูดเนี่ยในบริเวณนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นบริเวณที่มีเหมืองเกลืออยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะทั้งแคว้นบาวาเรียและแคว้นซอลส์เบิร์กนี่ร่ำรวยมากๆเพราะว่ามีเหมืองเกลืออยู่ที่นี่นะครับฉะนั้นเราเข้าไปเที่ยวเหมืองเกลือชมจุดชมวิวฮาลสตัดนะครับแล้วก็พักในหมู่บ้านฮาลสตัดเห็นไหมครับว่าโปรแกรมสะดวกสบายแล้วก็ไม่แน่นมากนะครับนะเราเที่ยวในตัวเมืองฮาลสตัดแบบชิลๆเลยในช่วงบ่ายทานอาหารค่ำที่โรงแรมนะเมนูพิเศษเป็นปลาทรัลส์นะอร่อยมากๆนะครับช่วงเช้าของวันที่ห้านะครับจากฮาลสตัดเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองโกเซาเป็นเมือง unseen มากๆนะครับนะซึ่งเป็นเมืองที่มีความน่ารักนะครับนะอยู่ริมทะเลสาบนะฮะแล้วก็มีโบสถ์สวยๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะจากนั้นเราก็จะเข้าชมในส่วนของโรงงานหรือว่าพิพิธภัณฑ์นะของชวารอฟสกี้นะครับเป็น Limited Edition ที่เขาผลิตขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นบริษัทจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะฮะสำหรับที่วัตเทิลนะฮะหรือว่าสำนักงานใหญ่ของชวารอฟสกี้ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของชวารอฟสกี้นะครับทุกท่านพลาดไม่ได้จะต้องเข้าชมที่นี่แล้วเขาเพิ่งจะปรับปรุงใหม่เมื่อปีที่แล้วเรียกได้ว่าแปลงโฉมทั้งหมดเลยด้านในของวัตเทิลนะพิพิธภัณฑ์นะฮะทุกท่านจะต้องหลงไหลไปกับความสวยงามของเครื่องแก้วชวารอฟสกี้อย่างแน่นอนนะครับจากนั้นเราเข้าไปเที่ยวในเมืองเก่าของอินสบุกนะครับนำทุกท่านนะฮะชมตัวเมืองเก่าเลือกซื้อสินค้าที่ระลึกหรือว่าจะเลือกซื้อขนมต่างๆร้านกาแฟต่างๆเยอะแยะมากมายเราพักกันที่ตัวเมืองอินสบุกหนึ่งคืนนะครับจากนั้นในวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางจากอินสบุกเพื่อจะข้ามไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าที่ชายแดนเนี่ยเราจะแวะเที่ยวกันที่เมืองบริเกนนะครับที่เมืองบริเกนนะฮะจะมียอดเขาอยู่ยอดเขาหนึ่งนะฮะก็คือยอดเขาบริเกนนั่นเองนะครับเราจะนั่งรถไปที่เชิงเขาเลยนั่งกระเช้านะครับเพื่อจะขึ้นไปบนยอดเขาฟลันเดอร์นะครับเป็นจุดชมวิวทะเลสาบคอนสแตนต์นะฮะทะเลสาบคอนสแตนต์เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดนะของยุโรปนะครับฉะนั้นเนี่ยเราขึ้นไปบนยอดเขาฟลันเดอร์นะฮะทุกท่านจะมองเห็นทะเลสาบแบบกว้างมากๆเลยแล้วก็สวยงามมากๆนะครับหลังจากนั้นเราก็นั่งกระเช้าลงมาที่เมืองบริเกนทานอาหารกลางวันกันนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อไปเที่ยวที่เมืองอิสวาลนะครับเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากละครเกาหลีนะที่ชื่อว่า The Crash Landing on You นะครับนะไปถ่ายรูปกับทะเลสาบนะไปเดินดูบริเวณท่าน้ำนะที่พระเอกเขานั่งเล่นเปียโนอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ใหม่อีกจุดหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะจากนั้นเราก็จะเข้าไปในเมืองอินทราเกนพักกันที่เมืองอินทราเกนเนี่ยสองคืนสบายมากๆนะครับนะไปถึงทุกท่านก็มีเวลาเดินเล่นช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะครับหรือว่าจะทานกาแฟซื้อนาฬิกาหรือของแบรนด์เนมต่างๆในเมืองอินทราเกนก็ตามสะดวกนะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะจะนำทุกท่านไปถ่ายภาพในบริเวณน้ำตกสตาร์บัคนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองเลาทูบูเนนนะครับแล้วก็นั่งรถไฟขึ้นไปพิชิตยอดเขาจุงฟาวกัน Top of Europe นะเป็นสถานีรถไฟที่สูงที่สุดของยุโรปเลยนะครับนะเรียกได้ว่า ไม่มีสถานีรถไฟใด ๆ อีกแล้วในยุโรปที่จะสูงกว่านี้นะครับ ออกไปเที่ยวในบริเวณลานหิมะ เข้ามาเที่ยวในถ้ำน้ำแข็งขึ้นไปจุดชมวิวสฟิงค์จัดเต็มเลยนะครับ ขากลับนำท่านนั่งกระเช้าลงมาที่ Terminal นะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินใหม่ของจุงเฟานะครับ ใน Terminal จะมีร้านค้าเยอะมาก ทุกท่านจะต้องไปทานช็อกโกแลตร้อนของยี่ห้อลินท์นะฮะ อร่อยมากนะครับนะแล้วก็จะมีพวกร้าน Co-op ร้านนาฬิกาเคียร์ออฟเฟอร์นะครับ แล้วก็ของต่างๆ เยอะแยะมากมายใน Terminal นะฮะ จากนั้นเรานั่งรถกลับมาที่อินทาลาเกนอีกแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง มีเวลาอิสระท่านได้เดินเที่ยวเดินเล่นช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันในอินทาลาเกนแบบจัดเต็มนะครับนะสวนสาธารณะกลางเมืองก็มี หรือท่านไหนต้องการจะนั่ง paragliding นะฮะก็สามารถติดต่อหัวหน้า tour ได้นะครับ unseen จริงชมเมืองอินทาลาเกนแบบ bird eye view เลยนะฮะค่ำคืนนี้นะครับเราทานอาหารเมนูฟองดูสวิตซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเขานะมีทั้งฟองดูชีสฟองดูเนื้อสัตว์ฟองดูช็อกโกแลตอะไรแบบนี้อร่อยมากๆนะครับเราพักอินทาลาเกนสองคืนนะครับในวันที่ แปด ของการเดินทางนะฮะรุ่งขึ้นนะครับจะนำทุกท่านไปถ่ายภาพและเช็คอินที่ทะเลสาบเบลาซีหรือทะเลสาบสีฟ้า ซึ่งเป็นทะเลสาบที่เป็นเอกลักษณ์มากๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเพราะว่าจะเห็นตัวปลาเทราต์นะที่เขาว่ายอยู่นะครับเป็นทะเลสาบเอกชนที่มีคนไปเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งเลยของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจากนั้นนะฮะจะนำทุกท่านไปทานอาหารกลางวันกันที่เมืองซุกนะครับนะไปเดินเล่นในเขตเมืองเก่า แล้วก็ล่องเรือชมความงามของทะเลสาบลูเซิร์นนะครับมีเวลาทุกท่านได้จับจ่ายใช้สอยซื้อของต่างๆ ในเมืองลูเซิร์นนะฮะก่อนที่จะไปพักกันที่เมืองซูริกนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับในช่วงเช้าก่อนไปสนามบินนะฮะเราจะไปเช็คอินถ่ายภาพกันที่น้ำตกไลน์นะครับจะอยู่ระหว่างทางที่ไปสนามบินซูริกนะครับจากนั้นก็จะเช็คอินกับสายการบินไทยนะเพื่อจะบินกลับสู่กรุงเทพบินตรงจากซูริกนะฮะมาถึงกรุงเทพใช้เวลาบินแค่ สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับบินตรงไปตรงกลับนะเที่ยวสามประเทศแบบสบายๆ สิบ วันชิลๆนะครับกับพวกเรานะครับเรียกได้ว่า service แบบจัดเต็มนะฮะมีออกเดินทางนะตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้านะครับท่านไหนต้องการเดินทางช่วงปีใหม่ต้องรีบจองนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้ขายดีจริงๆนะยังไงก็เดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะมีความสุขด้วยกันนะครับนะขอบคุณครับ